เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องตัว David Weatherlink Console นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Touchscreen นะครับ หน้าจอสามารถโชว์ข้อมูลนะครับ โชว์ Data นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ รับข้อมูลส่งขึ้นคลาวด์เข้าเว็บ weatherlinklite.com ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ด้านในก็จะมีนะครับที่เห็นเลยก็คือเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะมีกล่องด้านในอีกหนึ่งกล่อง Weatherlink Console นะครับ แล้วก็จะเจอกับ คอนโซลนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ ภายในกล่องก็จะมีเป็นแขวนขาสามารถแขวนผนังได้นะครับ ชุดนี้ แล้วก็จะมีแบบ ขาตั้งนะครับ คู่มือครับ คู่มือแบบย่อนะครับ ส่วนตัวเต็มต้องดาวน์โหลด QR code ชุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย USB-C นะครับ เป็นหัว Type C ครับผม อันนี้เป็นสกรูครับสำหรับ แขวนผนังครับ ด้านหลังก็จะมี ช่องเสียบ USB-C ครับ ต่อเข้า จุดนี้นะครับ ส่วนขาตั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เป็น ขาตั้งโต๊ะนะครับ วิธีใช้ก็คือ เอาขาตั้งประกอบเข้าไปด้านหลังนะครับ ง่ายมากเลย นะครับ เริ่มต้นใช้งานก็ ถ้ายังมีแบตเตอรี่นะครับ เราก็สามารถกดไปที่หน้าจอได้เลย ก็จะโชว์มาครับ แต่ในส่วนเครื่องไหนที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ให้เราต่อ สาย USB-C นะครับ เป็นตัวจ่ายไฟนะครับ เริ่มต้นก็เลือกภาษานะครับ หลักๆก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด next ครับ เริ่มติดตั้ง install นะครับ ตัวเครื่องก็ทำการค้นหา Wi-Fi นะครับ ให้เราเลือก Wi-Fi ของเรานะครับ เป็น 2.4G นะครับ ตัวที่เป็น 2.4G นะครับ เลือก ก็ใส่รหัสเข้าไปครับ รอ Connect ครับ อัปเดตครับ เมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราล็อกอินนะครับ ล็อกอินก็คือใช้ User เดียวกันกับที่เราล็อกอินบนหน้าเว็บนะครับ เว็บ weatherlinklite.com นะครับ ใช้ตัวเดียวกันนะครับ เป็นการ sync ข้อมูลนะครับ นี้ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ กด next ครับ ใส่ password เรียบร้อยก็กด next ได้เลย ทีนี้จะถามว่าให้เรา new install หรือว่าเรามีคอนโซลอันเดิมนะครับ เราเลือกเป็น new install แล้วกันนะครับเป็นเลือกตั้งค่าใหม่เลย กด next เลยครับ กด next ต่อไปจะเป็นการเลือกโซนที่ติดตั้งนะครับให้เราหาที่เราอยู่นะครับ ประเทศไทยนะครับ พิมพ์ไม่ได้เลย ทีนี้เราก็หาจุดที่เราอยู่นะครับ Mark เราสามารถกด Mark ได้เลย เดี๋ยวผมหาจุดที่ผมจะติดตั้งก่อนนะครับ ผมสะดวกหาแบบนี้นะครับ บางคนก็สามารถ search ได้เลย ติดตั้งที่ตัวนี้นะครับ ชุดทดลองอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับ ติดอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ ผมก็หามหาวิทยาลัย แล้วก็หาจุดนะครับ ติดอยู่ที่อาคารนะครับ อุทยานวิทย์ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ กด next เลยครับ กด mark ด้วยนะครับ ต่อไปให้เป็นการตั้งชื่อนะครับ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วแต่เราเลยครับ กด next เลยครับ ตั้งชื่อเรียบร้อย ต่อไปการ add device นะครับ ให้เราเลือกตัวที่1เลยครับ ตั้งชื่ออีกครั้งนึงครับ ว่าเซนเซอร์ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เราต้องเลือก station ให้ถูกนะครับ เราจะ connect กับ ตัว station รุ่นไหนนะครับ มันจะมี Ventec View นะครับ Ventec Pro 2 นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ของผมจะเป็น Ventec View นะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็กด save ครับ กด save เลยครับ Connect ครับ Connect แล้วนะครับ หน้านี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ แล้วแต่เราเลยครับ ชุดแรกก็จะเป็นการปรับนะครับ เราจะเลือกเป็นเดือน วันปีหรือว่า วันเดือนปีนะครับ แล้วแต่เราเลยเวลาผมเดือนผมเลือกเป็นวันเดือนปีนะครับ เวลาเป็น 24 ชั่วโมงครับ เซตตามนี้ได้เลยนะครับ เป็นค่ามาตรฐานนะครับ ต่อไปอุณหภูมิครับ มีให้เลือก F กับ C ใช่ไหมครับ อุณหภูมิที่ไทยส่วนใหญ่จะใช้เป็นเซลเซียสนะครับ น้ำฝนก็เลือกเป็นมิลลิเมตรครับ มิลลิลิตรครับ กดติ๊ก mm สามารถเซตค่าได้ตามนี้เลยนะครับ ความเร็วลมก็เลือกเป็น km ทับHR นะครับ เลือกตามนี้ได้เลย ค่าทั้งหมดก็เลือกตามนี้ได้เลยนะครับ เราจะใช้ค่ามาตรฐานนะครับ การส่งข้อมูลการรับข้อมูลทุกกี่นาทีนะครับ กด next ได้เลยครับ อันนี้เราเลือกนะครับว่าเราติดตั้งที่ไหนนะครับ เป็นบ้านหรือว่าเป็นที่ทำงานที่บริษัทนะครับ ผมจะเลือกเป็น business นะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด next ครับ เราเลือกลักษณะนะครับ ของผมใช้เพื่อการเกษตร ผมก็จะเลือก agriculture นะครับ แล้วแต่ ตัวเลยนะครับ เราจะเลือกอันไหน กด next ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กด it เลยครับ กด it ครับทีนี้เราหน้าข้อมูลก็จะแสดงนะครับ แต่เราต้องรอสักครู่ เห็นว่าข้อมูลเริ่มมาแล้วนะครับ ในหน้าจอก็จะโชว์ อุณหภูมินะครับ จากตัว ถัง วัดที่อยู่ด้านนอกอาคารนะครับ เป็น on outside ด้านล่างจะเป็น inside นะครับ อุณหภูมิความชื้น ความเร็วลมนะครับ ทิศทางลมนะครับ ดูได้หมดเลย มาครบ นี่จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ ถ้าเราอยากไปตั้งค่านะครับ ให้เราคลิกที่ ปุ่ม เมนูบ้านเป็นรูปบ้านด้านบนนะครับ คลิกได้เลย เราสามารถเข้าไปดูค่าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ดูกราฟนะครับ ดูข้อมูลที่ส่งนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ดู location ครับ ตั้งค่า setting Wi-Fi หรือชื่อเปลี่ยนแก้ชื่อต่างๆได้ที่หน้าเมนูแก้ไขตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรามีหลาย station นะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ ก็คือแค่ปัดหน้าจอเลื่อนไปทางขวานะครับ เดี๋ยวสถานีต่อไปก็จะมาครับ ในตัวอย่างผมจะมีประมาณ 2-3 สถานีนะครับ ตัวนี้จะเป็น CX001 เห็นไหมครับ มีอีกไหมนี่จะเป็น CX02 ครับ ตัวนี้ปิดอยู่นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ส่วนนะครับ แต่ว่าระบบก็ดับอยู่นะครับ โอเคครับ การใช้งานก็ประมาณนี้ครับผม